ตอนนี้ SME เหมือนถูกกดทับโตในประเทศก็ไม่ได้ มันตันหมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปรับบริบทให้เข้าสู่ในโหมดของการเป็นธนาคารเพื่อสนับสนุนผู้ส่งออกของประเทศไทยเป็นหลักใหญ่นะครับ
ตอนนี้ฟิล์มอยู่กับคุณชรัตน์ รัตนบุญนิธิ กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฟิล์ม
ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันหลาย ๆ ประเด็นเลย หลัก ๆ จะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะที่จะพา EXIM Bank เนี่ยให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืน รวมไปถึงตอนนี้ประเด็นร้อนแรงของเศรษฐกิจโลกเป็นเรื่องของ Trade War ด้วยนะคะ ในบทบาทที่เป็นผู้นำนะคะของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าเนี่ยรับมือกับประเด็นนี้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะพูดคุยถึงวิสัยทัศน์ของ EXIM Bank หน่อยค่ะ จะนำพา EXIM Bank ให้เติบโตยังไงบ้างคะ
ครับคำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับมันก็ต้องเริ่มก่อนในจุดที่ว่าตอนนี้มุมมองของสภาพเศรษฐกิจที่เมื่อกี้น้องฟีบอกนะครับมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ต่อยอดจากกระทรวงการคลังนะครับรองนายกได้บอกไว้แล้วนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจไทยตอนนี้ผลกระทบจากปัจจัยภายนอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญมีอยู่4เรื่องใหญ่นะครับปัญหาแรกนะครับคือเศรษฐกิจของประเทศของโลกเลยนะครับตอนนี้เป็นเศรษฐกิจเลือกข้างนะครับข้างอเมริกาแล้วก็ข้างจีน
อืม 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 เป็นสองขั้วอำนาจ
ใช่ครับปัญหาที่2คือสภาวะตลาดที่เรียกว่าตลาดสูงวัย
ค่ะ
นะครับคนใน generation ปัจจุบันเนี่ยเป็น generation ที่เรียกว่าสูงวัยขึ้นอันนี้เป็นปัญหากับทุกองค์กรทุกองค์คาพยพไม่ว่าจะเป็นของโลกและก็ของประเทศไทยเรานะครับ
อืม
ปัญหาที่3คือปัญหา AI
ค่ะ
นะครับ AI ตอนนี้เติบโตอย่างรวดเร็วแต่มิติหนึ่งของการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับมันรวดเร็วเกินไปหรือเปล่าสภาวะในข้อที่2ที่บอกคนสูงอายุเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังใช้ AI เนี่ยมันเป็นไหม AI เนี่ยมีผลต่อทุกสภาวะอุตสาหกรรมด้วยนะครับปัญหาสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่องของคำว่า ESG
อืม
ทุกภาคส่วนเนี่ยเน้นย้ำอย่างยิ่งเลยคือว่าต้องรักษาความเป็นโลกของเราไว้ให้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
4ประเด็นนี้นะครับเป็นปัญหาที่ต้องนำมาพิจารณาก่อนเพราะเรามาดูปัญหาของภายในของสภาวะประเทศไทยเราอุตสาหกรรมธนาคารของไทยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเดือดตึงตัวนิดนึง EXIM Bank เราอะนะครับก็ยังค้นพบว่ายังมีปัจจัยเสริมเพิ่มเติมในแง่ของศักยภาพในการแข่งขันทุกแบงค์เนี่ยมีสาขามี branch แต่ของ Exim เรากำเนิดเกิดมาเนี่ยนะครับถือว่าเป็น government arm อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะมีปัญหาในเรื่องของทุนนะครับ
ค่ะ
ส่วนเงินทุนของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเก็บ collect นะครับเงินฝากจากประชาชนได้นอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับเราก็ยังมีเรื่องของสภาวะคนของเรานะครับเพราะว่าเราถูกบ่มเพาะแล้วเรามาในแนวทางของคำว่าเป็นแบงเกอร์มานานละนะครับ
ค่ะ
สองปัจจัยนี้ทำให้เราต้องมองแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์การทำตัวของ Exim นิดหนึ่ง ปัจจัยแรกที่มันต้องเน้นเลยก็คือว่าเราทำตัวเป็น Exim เพื่อการส่งออกหรือยัง Exim จริงๆตามกฎหมายนะครับเราจะต้องเป็นธนาคารเพื่อการส่งออกสนับสนุนผู้ส่งออกทุกหลายนะครับอันนั้นเป็นคีย์หลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปรับบริบทให้เข้าสู่ในโหมดของการเป็นธนาคารเพื่อสนับสนุนผู้ส่งออกของประเทศไทยเป็นหลักใหญ่นะครับ การสนับสนุนผู้ส่งออกนะครับมีหลายมิติเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าคำว่าผู้ส่งออกเนี่ยไม่ได้วัดไซส์นะครับจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับจะเป็นไซส์กลางหรือจะเป็น SME หรือจะเป็นสตาร์ทอัพก็ได้นะครับอันนี้เป็นงานหลักของเรานะครับ segment ของเราต้องชัดเจนก็คือว่าไม่ว่าไซส์ไหนก็ตามต้องทำยังไงให้เขาส่งออกให้ได้ชัดเจน
อืม
พอเราตั้งต้นตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแบ่งแยกตลาดจาก commercial bank อื่นๆนะครับ
อืม
ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ซับซ้อนกับคุณนะ
ค่ะ
สินเชื่อใช้ที่คุณก็ได้
อืม
แต่ธนาคาร Exim นะครับจะไปช่วยสนับสนุนลูกค้าท่านให้มีการส่งออกมากขึ้น
อืม
อันนั้นเป็น keyword เพราะฉะนั้นเราจะขออนุญาตต่อยอดผู้ส่งออกของไทยเรานะครับโดยการที่ว่านอกจากสินเชื่อแล้วเนี่ยเราจะส่งเสริมด้วยวิธีอย่างอื่นนะเช่นประกันการส่งออกให้
อืม
นะครับประกันตัวนี้ cover ว่าในกรณีที่ของส่งไปแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทั้งหลายแหล่ Exim จะประกันให้
อืม
อันนี้เป็น Product ที่ Exim มี
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมุ่งเน้นไปทางนั้น
ค่ะ
นอกจากตรงนี้แล้วเรายังมีสิ่งที่เรียกว่าเราจะพัฒนาการส่งออกร่วมกับคุณได้อย่างไรเช่นนะครับเปิดคลาสเปิดคอร์ส ทำ Export Studio
อืม
นะครับผู้ส่งออกไทยครับน้องพิมพ์จะสังเกตได้มากเลยนะครับว่าส่งออกไปแล้วนะครับลืมบางเรื่องบางราวเช่น
ค่ะ อืม
สิทธิ ทางการค้านะครับ
อืม
เช่นเรื่องตัวของการทำ license นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
license ฮาลาลหรืออะไรต่างๆพวกนี้บางทีอาจจะลืมเรื่องตรงนี้เข้าไป
อืม
เราก็จะไปเติมตรงนี้ให้
ค่ะค่ะ
สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับผู้ส่งออกไทยนะครับเรื่องสินเชื่อเป็นเรื่องรอง
อืม
แต่เรื่องหลักคือเรื่อง buyer ของเขา
อืม
คือคำสั่งซื้อครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคำสั่งซื้อของไทยเนี่ยตอนนี้ปัญหาของมันคือโดนเลือกข้าง
อืม
คุณจะขายอเมริกาคุณก็อาจจะกลัว
อืม
ทางฝั่งจีน คุณจะขายจีนคุณก็อาจจะกลัวคำสั่งของประเทศอเมริกาเขานะครับเพราะฉะนั้น Exim เนี่ยจะไปหาให้นะครับในแง่ของออเดอร์ใหม่ๆจาก New Frontier กลุ่มประเทศใหม่ๆนะครับเช่นลองไปหาออเดอร์จากอินเดียมาสิ
ค่ะ อืม
นะครับน้องฟิล์มอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะอินเดียทำไมเขาไม่กินทุเรียน
ค่ะ
นะครับ Exim ก็ต้องไปวิจัยวิเคราะห์มาให้เจอหาตลาดผู้ซื้ออย่างนี้มาให้เป็นต้น
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ Exim จะไปนะครับต้องเป็นธนาคารเพื่อสนับสนุนการส่งออกโดยวิถีของความยั่งยืนให้มันเกิดให้ได้
ในเรื่องของภารกิจเร่งด่วนล่ะคะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ภารกิจเร่งด่วนตอนนี้เลยนะครับเรื่องของคนของเรา
อืม
ถ้าเราจะไปวิธีนี้นะครับคนของเราจะต้องมี mindset เดียวกัน
ค่ะ
ต้องไปใน way เดียวกันให้เจอก่อนแต่ตอนนี้ในบริบทของ banking เราจะเปลี่ยนจากโหมดเป็น banker
อืม
นะครับกลายเป็น co-pilot ของผู้ส่งออก2นะครับนอกจาก mindset คนต้องเปลี่ยน product หรือวิธีการตลาดของเรา
อืม
approach มันต้องเปลี่ยนนิดนึง
ค่ะ
นะครับแทนที่เราจะไปหาตลาด corporate แทนที่เราจะไปหา SME อย่างเดียว
อืม
เราไปหาตลาดของคำว่าผู้ส่งออกเราจะนิยามให้มันยาว
อืม
และเป็นนิยามที่ไม่ทับซ้อนกับ commercial bank อื่นๆถ้ามี2อันนี้นะครับมันก็จะเติมเต็มด้วยแผนระยะกลาง
อืม อืม
นะครับก็คือเอาประกันการส่งออกเนี่ยไปเสริมให้กับผู้ส่งออกกับ
อืม
commercial bank อื่นๆเราจะ
ค่ะ
partner กับแบงก์อื่นๆ
เหมือนเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วตอนนี้เราจะมีเป็นพันธมิตร
ถูกต้องครับ
ตอนนี้พอจะบอกเป็นสัดส่วนได้ไหมคะว่าเราให้สินเชื่อที่มันเป็น green เนี่ยมากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ในตัวของบริบทของ Exim เองเนี่ยยังต้องเข้าพัฒนาเข้าสู่โหมดของการเป็น green
อืม
ให้ได้ในฟังก์ชันของ
อืม
ESG ในบริบทบางบริบทที่
ค่ะ
กดบัตรหรือว่าส่วนตรวจสอบอะไรต่างๆที่จะมาเฝ้าดูเราเพราะฉะนั้นในกลุ่มลูกค้านะครับก็อยากจะพัฒนาให้สู่การเป็น 100% ให้เจอแต่ถ้าถามว่าน้องทีนฝ่ายว่าตอนนี้เท่าไหร่กำลังเดินอยู่อาจจะสัก
ค่ะ
30-40% แล้วที่มี
แล้วถ้าเรามองไปถึงความท้าทายในอนาคตล่ะคะแน่นอนว่าตอนนี้เรารับมือกับมันได้อยู่แต่ถ้าในอนาคตที่มันจะเกิดความผันผวนมากขึ้นหรือว่า trade war มันอาจจะรุนแรงมากขึ้น EXIM Bank เนี่ยในฐานะของเราที่เป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการส่งออกนำเข้าเราวางแผนรับมือตรงนี้ยังไงบ้างคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังไม่เปลี่ยนก็คือระบบสินเชื่อของบ้านเรา มันเป็นระบบสินเชื่อที่ค่อนข้างเน้นตลาด SME ในประเทศเป็นหลัก การ finance หรือการส่งเสริมการส่งออกเนี่ยมันต้องเกิดจากรากฐานก่อนว่าระบบแบงก์ต้องเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลย
อืม
นะครับที่จะพัฒนาในแง่ของภาพรวมเพื่อสนับสนุนให้ส่งออกให้มันมากขึ้น
ค่ะ
เพราะตลาดในประเทศเราจะค่อนข้างลดปริมาณลง เนื่องจากภาวะของสูงวัยเพิ่มขึ้น
อืม
คนเกิดใหม่จะน้อยลง population ของไทยจะลดลง ตลาดจะแคบนะครับ
อืม
ถ้าเรามองตรงนี้ออกนะครับการรับมือของมันเนี่ยก็คือการปรับบทบาทของ Exim
อืม
ในแง่ของการเป็นลักษณะ Co-pilot ให้เจอ
ค่ะ
ในแง่ของการลดความเสี่ยงเรื่องเราจะไม่แค่ just financing
อืม
เราจะร่วมกันไปหาออเดอร์มาเสริมมาแต่งมาเปิมให้คุณนะครับโดยเลือกข้างให้มันถูก
อืม ค่ะ
นะครับหา New Frontier ให้เจออันนั้นเป็นทางเลือกและทางรอดของเรานะครับครับผม
อืม จริงๆแล้วกลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะที่เล่ามามันค่อนข้างที่จะ cover ในระยะยาวอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ESG การทำ smart ต่างๆนะคะเรื่อง AI อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของสังคมผู้สูงอายุด้วยที่มันจะทวีความรุนแรงขึ้นนะนั่นก็เป็นบทบาทที่เราจะเห็นไปกันอีกยาวๆเลย แต่ถ้าในส่วนของมุมของ SME ล่ะคะเราจะมีฟีเจอร์อะไรที่ผลักดันหรือว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการเหล่านี้บ้างคะ
ผม มองสภาพมันก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ SME เหมือนถูกกดทับ นะครับโตในประเทศก็ไม่ได้อย่างที่บอกมันตันหมดละ นะครับพอโตในประเทศไม่ได้แบงก์ก็ไม่ปล่อย SME
ค่ะ
เพราะมันไปไม่ได้ตลาดในประเทศเราก็อย่างที่บอกสูงวัย
อืม
นะครับ AI มาพัฒนาก็ไม่ทันปรับตัวก็ไม่ได้มันต้องโตข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทสำคัญยิ่งเลยก็ใครจะเป็นคนพาเข้าไปในตลาดต่างประเทศให้เจอ
ค่ะ อืม
การพาไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากจูงมือเข้าไปอย่างเดียวละ
ค่ะ
เพราะเขากลัวละ เขาจะเสี่ยงละนะครับเอาใหม่นิดนึง
อืม
เราไปมองว่าตลาดข้างนอกเนี่ยสำหรับ SME มันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ดึงตลาดเข้ามาเอามาแผ่เขาเห็น
อืม
แล้วลองทำดีไหม
อืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้อง co-pilot ร่วมกับตลาด SME
ค่ะ
โดยใช้สินเชื่อที่มันเรียกว่าระยะสั้นให้เขาพัฒนา ให้เขาลองทำให้เขาเริ่มทำ แล้วก็ให้เขาปรับจูนกับตลาดต่างประเทศที่มันมีก่อน
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ลองเริ่มนะครับเขาไม่ไปแน่นอน
อืม
เขาก็ยังติดตลาดใน local พอติดตลาด local จะแกะเขาออกยาก
ค่ะ
ฉันใดฉันนั้นนะครับคือ mindset ของเขาเขาต้องเปลี่ยนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Exim จะเป็นบริบทสำคัญที่จะทำพาเขาให้ไปส่งออกให้ได้มากขึ้น
อืม
อันนี้เป็นโจทย์เพราะว่าสินเชื่อมันมีในประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเขามีออเดอร์ผมเชื่อว่า commercial bank ทุกแบงก์
จะโตตามอืม
จะปล่อยสินเชื่อ
อืม ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะวันนี้ก็ถือว่า Business Plus นะคะได้มาพูดคุยกันหลายประเด็นเลยเราได้มองเห็นบทบาทของ EXIM Bank ในอนาคตไปอีกยาวๆด้วยนะคะแล้วก็แนวทางการเติบโตนะคะของผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ด้วยวันนี้ฟิล์มต้องขอขอบคุณคุณชรัตน์มากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ